เรามีการลงนามร่วมกันระหว่าง Top News นะครับบริษัท ที เค อาร์ และก็บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับในการสร้างโครงการพิเศษขึ้นมาเพื่อลูกค้าหรือว่าแฟนคลับของ Top News เป็นการเฉพาะนะครับคือ Top Fan แล้วก็สินค้าด้านผลิตภัณฑ์ด้านการประกันภัยนั้นก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทาง Top News เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ Top Fan Club นะครับเราจึงเข้ามาร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการประกันภัยร่วมกับ Top News แล้วก็ ที เค อาร์ นะครับในการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของ Top Fan อย่างแท้จริงทิพยะจะสรรสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจะหยิบยื่นบริการที่ดีที่สุด ภายใต้ความประหยัด ที่สุดให้กับลูกค้าหรือกลุ่มของ Top Fan ด้วยครับไม่ต้องมีความกังวลนะครับเพราะว่าทิพยประกันภัยนั้นเป็นบริษัทประกันวินาศภัยที่มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินและได้รับการยอมรับนะครับจากหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยเราได้รับรางวัลนะครับเป็นบริษัทประกันภัยดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศไทยติดต่อกันมาหลายปีเลยครับ ในเบื้องต้นนี้นะครับเราสร้างผลิตภัณฑ์เป็นสามกลุ่มหลักนะครับกลุ่มที่หนึ่งนั้นนะครับเป็นการประกันภัยรถยนต์ภายใต้ชื่อว่า Tip Motor Smart on Top ก็จะเป็นการขายให้กับทุกกลุ่มลูกค้านะครับซึ่งออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษนะครับคือมีการขยายความบริการไปถึงในเรื่องของ Roadside Assistance หรือการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าของ Top News ทุกๆคนนะครับในขณะเดียวกันถ้าบังเอิญเกิดอุบัติเหตุนะครับเรามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางนำรถไปซ่อมอู่ถึง สองพัน บาทให้กับ ลูกค้าของ Top News ทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็เรายังมีการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในกรณีอื่นๆให้กับลูกค้าของ Top News ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มที่สองก็จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกันอัคคีภัยนะครับคือ Home Smart นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นการออกแบบมาเป็นการพิเศษในราคาที่ค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับหกร้อยกว่าบาทให้ความคุ้มครองถึง ห้าแสน บาทนะครับซึ่งขยายความคุ้มครองไปถึงในเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ที่สามก็จะเป็น TIP Health Strong นะครับ TIP Health Strong นั้นนี่นะครับก็ออกแบบมาเป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับทุกช่วงอายุของลูกค้า ของ Top News นะครับเป็นอัตราเดียวกันทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง หกแสน บาทนะครับซึ่งก็จะมีความคุ้มครองแตกต่างหลากหลายกันตามช่วงอายุนะครับทั้งหมดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทิพยประกันภัยออกแบบมาเป็นการเฉพาะโดยเฉพาะ TIP Health Strong นั้นเนี่ยนะครับทุกคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ด้านนี้นะครับเรามีแถมฟรีการตรวจสุขภาพนะครับให้ภายใต้วงเงิน สามพัน บาทอีกด้วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลวิชายุทธนะครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทิพยะ คัดสรรสร้างสรรค์และออกแบบมาเป็นการพิเศษสำหรับ TOPFAN ครับ
โครงการนี้เองเนี่ยความตั้งใจของ TOPNEWS เนี่ยนะครับก็คือ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีคนดูเฉลี่ยก็ประมาณสักต่อวันเนี่ยนะฮะก็คือประมาณ สองถึงสาม แสนราย ก็เปรียบเสมือนกับเป็นครอบครัวของเรานะครับเนี่ยความตั้งใจของ TOPNEWS เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะตอบแทนโดยการสรรหาคัดสรรนะฮะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยนะครับนะฮะเราก็คาดหวังว่าการดำเนินโครงการครั้งนี้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับแฟนคลับของเรา รับประกันว่าสิ่งที่จะมอบให้เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็สาระสำคัญที่ท่านประธานย้ำเสมอก็คือประหยัด กว่า <laughs> นะครับ แล้วก็พิเศษกว่า ไม่งั้นมันจะไม่ตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของ Tip on Top ครับ นะฮะ
ส่วนเราก็จะมีทั้งผ่าน website และก็จะมี ลูกค้าที่แจ้งไปโดยตรงนะครับ แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะพร้อมที่จะรับ งานเนี่ย ตั้งแต่ทั้งวันนะครับ เราพยายามทำช่องทางการจำหน่ายให้มากที่สุดนะครับ ที่จะ เอื้อความสะดวกให้กับผู้ซื้อของ TOPNEWS นะครับ
ที เค อาร์ เองก็คิดว่าเราเลือกทางสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเหมือนกันก็ก็สบายใจได้เลยนะฮะว่าถ้าผ่านทางเราเนี่ยเราจะดูแลทุกขั้นตอนเท่ากับทางทิพย์ประกันภัยเหมือนกันครับ